อาคารประติมากรรมขุนหลวงพังั่วและประวัติศาสตร์สุพรรณบุรีเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ตั้งอยู่ภายในสูงราชการกรมศิลปากรติดทางหลวงแผ่นดินหมายเลข340บางบัวทองชัยนาทตะบลสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีจะสร้างขึ้นตามนำรบรของท่านบรรหารศิลปะอาชานายกรัฐมนตรีคนที่21ซึ่งท่านได้รับแรงบันดาลใจ จากการได้ชมภาพสลักหินเล่าเรื่องประวัติศาสตร์จีนอันยิ่งใหญ่และงดงามเมื่อครั้งไปเยือนอาคารไชนา่ามิเลเนียมเมานีแมนเมืองปักกิ่งสาธรารณรัฐประชาชนจีนการจัดตั้งอาคารนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะแสดงพระราชประวัติของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพัะงัวปฐถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิที่ได้เสด็จขึ้นเสเวยราชสมบัติเป็นพระมาหกากษัตริย์ลำดับที่สาม ของกรุงศรีอยุธยาและยังจัดแสดงประวัติศาสตร์ของเมืองสุพรรณบุรีตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เรื่อยมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์อีกทั้งเพื่อเทศนพระเกียรติสมเด็จพระบูราพามหากรัตริยาธิราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมบวงศานุวงศ์ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวจงังหวัดสุพรรณบุรีโดยถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ผ่านงานประติมากรรมล่อโลหะสำริดอันงดงาม และมีความยาวมากที่สุดในประเทศไทยการจัดสร้างอาคารได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหลายภาคส่วนประกอบด้วยจังหวัดสุพรรณบุรีมูลนิธิบัญหารแจ่มใสกรมส่งเสริมการปกค,ครองส่วนท้องถิน่นกรมการท่องเที่ยวและกรมศิลปาก,กรเริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช2553 โดยมีกรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบอาคารและภาพประติมากรรมใช้งบประมาณดำเนินการทั้งสิน้นจำนวน123ล้านบาทอาคารประติมากรรมคุนหลวงพะง,งั่วและประวัติศาสตร์สุพรรณบุรีเป็นอาคารชั้นเดียวทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดความกว้าง33.80เมตรความยาว39.70เมตร พื้นที่1,341.86ตารางเมตรถูกออกแบบให้มีความสอดคล้องกับอาคารที่อยู่โดยรอบภายในมีการติดตั้งประติมากรรมโลหะสำริดที่ยาวต่อนเนื่องกันเป็นรูปวงรีมีความยาว88เมตรความสูง4.20เมตรผู้เข้าชมสามารถเดินชมและศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองสุพรรณบุรีจากงานประติมากรรมได้อย่างต่อเนื่อง ในส่วนของการออกแบบประติมากรรมเมื่อนักโบราณคดีได้ทำการศึกษาข้อมูลด้านประวัติศาสตร์สุพรรณบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงได้ส่งข้อมูลให้แก่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตรกรรมของกรมศิลปากรได้ดำเนินการออกแบบภาพซึ่งในการออกแบบภาพนั้นส่วนสำคัญของแต่ละตอนจะมีลักษณะเป็นประติมากรรมนูนสูงเพื่อให้เกิดความเด่นชัดเช่นรูปบุคคลสำคัญ หรือโบราณวัตถุชิ้นเด่นส่วนภาพเล่าเรื่องที่อยู่ด้านพื้นหลังจะเป็นประติมากรรมนูนต่ำการออกแบบภาพจำเป็นต้องคำนึงถึงสัสดส่วนให้ถูกต้องแม่นยำตามหลักสุนรทรียศาสตร์ของงานประติมากรรมการจัดแสดงแบ่งออกเป็น9ตอนเริ่มตั้งแต่ตอนที่1สุพรรณบุรีชุมชนแรกเริ่มจนถึงตอนที่9ปัจจุบันสุพรรณบุรี โดยใช้เทคโนโลยีแสงเสียงประกอบการจัดแสดงมีระบบการบรรยายนำชมที่ทันสมัยและอุปกรณ์ออดิโอไกด์สามภาษาคือภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีนอาคารประติม,มาการรมขุนหลวงพะงั่วและประติศาสตรสุพรรณบุรีเปิดทำการวันพุธถึงวันอาทิตย์เวลา9นาฬิถึง16นาฬิกปิดทำการวันจันทร์วันอังคารและวันหยุดนักขตัตฤกษ์